คสช.พอแล้วคสช.พอแล้ว2 ปีมีแต่พัง2 ปีมีแต่พัง2 ปีมีแต่พังออกไป ออกไประบบต้องแก้ไขด้วยระบบ ใช่สมคบครอบไว้ให้อยู่หมัด อำนาจไม่ชอบธรรมระยำยัด ใช้ทางลัดจัดกฎปลดความคิด ระบบต้องแก้ไขใช้ทางร่วม ใช่ผูกรวมรวบรัดจำกัดสิทธิ์ ใช่กฎปืนคูคบกลบไว้มิด ปะดอยดิดคุณธรรมกะนำยก ระบบต้องแก้ไขกลไกรัฐ ใช่กำจัดด้วยวิธีที่สกปรก สาดน้ำครำลาดล้างหนทางรก หัวผงกว่าสะอาดอนาถนัก แก้ระบบด้วยอำนาจหนุนฟาดเปรี้ยง ไม่ยึดเสียงส่วนใหญ่ใช้เป็นหลัก ปฏิรูปขายฝันชะงันงัก กระทืบผลักถอยหลังทางนรก ครบ2 ปีปีศาจผงาดเงื้อม มีแต่เสื่อมด้านซามความโกหก ล้างค่าประชาธิปไตยใส่ห่อพก ยัดเยียดก๊กยกตั้งทั้งกองทัพ ปล้นฉกฉวยเบือนบิดผิดระบบ ย่อมสยบให้กดเถื่อนเหมือนติดกับ ประเทศชาติถดถอยและย่อยยับ ล้มละลายหายวับดับอนาคต ระบบต้องแก้ไขให้ถูกต้อง เลิกเรียกร้องรัฐประหารการกบฏ ร่วมประณามพระเหี้ยทหารสันดานคด บันทึกชื่อผู้ทรยศต้องจดจำบันทึกชื่อผู้ทรยศ ลงโทษมัน2 ปี
มีแต่พัง
คสช.
พอแล้ว
คสช.
พอแล้ว
คสช.
พอแล้ว
2 ปี
มีแต่พัง
2 ปี
มีแต่พัง
2 ปี
มีแต่พัง
ออกไป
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 เหย็ดแม่